สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเกียวค่ะพามาเรียกว่าเป็นการ preview นะคะสั้นๆค่ะกับนี่เลย Mitsubishi Outlander PHEV นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเกียวต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องของรูปร่างหน้าตาเนี่ยเขาชวนกันมาชมกันขนาดนี้แล้วนะเราก็เปิดหน้ากันไปดูกันให้เรียบร้อยนะคะว่าเขามีรูปร่างหน้าตากันอย่างไรค่ะแต่สำหรับเรื่องของขนาดเครื่องยนต์มอเตอร์นะคะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยตรงนี้เกียวต้องบอกก่อนว่ารอกันสักนิดนึงค่ะในวันที่1ธันวาคมนี้นะคะเขาจะมีการเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการค่ะเรียกว่าทั่วประเทศได้เจอกันตัวจริงๆตัวเป็นๆแน่นอนนะคะสำหรับ Mitsubishi Outlander ตัว PHEV ตัวนี้เบื้องต้นค่ะวันนี้เกียวจะพานะคะพาทุกท่านไปชมกันว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นอย่างไร Mitsubishi เนี่ยเขามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะคะกับการเตรียมต้อนรับนะคะเตรียมต้อนรับ Outlander PHEV ตัวนี้ในขณะเดียวกันค่ะเรื่องของอุปกรณ์ในความสะดวกภายในนะคะแล้วก็รูปร่างหน้าตาภายนอกเขามีความสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะเราต้องตามไปชมกันค่ะวันนี้เกียวพาไปชมตั้งแต่หัวจรดท้ายตามไปชมกันนะคะ
ถือได้ว่าเป็นการพบกันครั้งแรกเลยนะคะสำหรับ All New Mitsubishi Outlander PHEV ค่ะ หรือรถยนต์ Plug-in Hybrid นะคะที่ทาง Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัดเตรียมทำตลาดนะคะในวันที่ 1 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
กว่า 100 ปี อะไร คือตำนานที่แท้จริง ไม่ใช่แค่สมรรถนะที่โลกจดจำ โทรฟี่นับพันในประวัติศาสตร์ หรือเทคโนโลยีที่มาก่อนอนาคต เพราะสำหรับ Mitsubishi Motors ตำนานที่แท้จริงคือการก้าวข้ามไม่รู้จบ และนี่คืออีกครั้งของการก้าวข้ามที่ยิ่งใหญ่ สู่เทคโนโลยีรถพลังงานไฟฟ้าทุกรูปแบบ ก้าวข้ามไปไกลกว่ายนตรกรรม ด้วยเทคโนโลยี Dendo Drive House ที่ผลิต เก็บ และแบ่งปันพลังงานระหว่างบ้านและรถยนต์ ก้าวข้ามด้วยสุดยอดเทคโนโลยีในตำนาน ที่จะสร้างตำนานบทต่อไป เพื่อเปลี่ยนชีวิตผู้คน สู่วิถีใหม่ที่ดีกว่าในอนาคต มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ก้าวข้ามสร้างตำนานใหม่ไม่สิ้นสุด
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
สำหรับการออกแบบภายนอกนะคะ ด้านหน้าค่ะยังใช้ character เดิมนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของทาง Mitsubishi ค่ะ นั่นก็คือกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield นะคะ ส่วนไฟหน้านะคะก็ให้มาเป็นแบบ LED ค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ อยู่ที่ด้านล่างดวงเล็กๆ ก็เป็น LED เช่นกันค่ะ เสริมหล่อกันด้วยการ์ดกันชนหน้าแบบ Piano Black นะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยคิ้วโครเมียมสีเงินนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ที่บริเวณใต้ไฟหน้านะคะ เหมือนมีที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้าให้มาด้วยนะเนี่ย เห็นไหมคะ สำหรับมุมมองด้านข้างนะคะ ยังเสริมไฟเลี้ยวนะคะ ที่บริเวณกระจกมองข้าง แล้วก็มีกล้องนะคะ มองรอบทิศทางด้วย คาดว่าน่าจะ 360 องศานะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ มีระบบ Keyless Entry นะคะ ไม่ต้องใช้กุญแจนะ ใช้นิ้วกดก็เปิดประตูได้เลย ตามมาที่ล้อและยางค่ะ ก็ยังคงใช้ล้ออลลอยนะคะ ขนาด 18 นิ้วค่ะ รัดด้วยยางขนาด 225 55 R18 ค่ะ สำหรับประตูท้ายรถนะคะ ให้มาเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ ส่วนดีไซน์ของไฟเบรกก็ดูเอาค่ะ ใหญ่โตอยู่เหมือนกันนะ ชัดเจนค่ะ มองเห็นชัดเจนอยู่ และที่บริเวณฝาท้ายรถนะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ Outlander PHEV แปะอยู่ที่ท้ายรถนะคะ มองตามกันขึ้นไปค่ะ ที่ด้านบนนะคะ มีสปอยเลอร์หลังให้มาด้วยพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ อ๋ออันนี้แอบกระซิบนิดนึงนะคะ พอดีแอบแววมาว่า Mitsubishi Outlander PHEV ตัวนี้นะคะ คาดว่าน่าจะมีจำหน่ายนะคะ 2 รุ่นค่ะ ที่บริเวณกันชนหลังนะคะ สังเกตดีๆค่ะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งหมด 4 จุดค่ะ รวมกับด้านหน้าแล้วก็เป็น 8 จุดรอบคันนะคะ และนี่เลยค่ะ ช่องเสียบชาร์จไฟนะคะ ถูกดีไซน์ให้อยู่ทางด้านขวาตอนหลังนะคะ ของตัวรถ โดยซ้ายมือนะคะ จะเป็น Type 1 นะคะ ช่องชาร์จแบบ normal charge ค่ะ ส่วนช่องขวานะคะ จะเป็นแบบ bidirectional charger ค่ะ หรือเรียกกันง่ายๆ นั่นก็คือการจ่ายไฟแบบ quick charge ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนอกจากจะอัดไฟเข้าแบตเตอรี่ภายในรถได้แล้ว ตัวนี้เนี่ยยังสามารถดึงไฟจ่ายออกมาใช้ภายนอกได้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ มีการคาดการณ์กันว่าจะใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินไมเวก 2.4 ลิตรนะคะ ซึ่งให้กำลังสูงสุดนะคะอยู่ที่ 128 แรงม้าที่ 4,500 รอบต่อนาทีค่ะ ส่วนแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 199 นิวตันเมตรนะคะที่ 4,500 รอบต่อนาทีค่ะ นอกจากนี้ตัวรถนะคะยังมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาให้ 2 ชุดนะคะ 2 ตัว โดยมอเตอร์ไฟฟ้าตัวหน้านะคะจะให้กำลังอยู่ที่ 82 แรงม้า และก็ 137 นิวตันเมตรค่ะ ขณะที่มอเตอร์ไฟฟ้าตัวหลังค่ะจะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 95 แรงม้า แล้วก็ 195 นิวตันเมตรค่ะ ตามมากันที่แบตเตอรี่ค่ะสำหรับ Mitsubishi Outlander PHEV ตัวนี้นะคะ ใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะคะ ขนาด 13.8 กิโลวัตต์อาวค่ะ เมื่อรวมสละตะกันทั้งหมดแล้วนะคะกำลังสูงสุดที่สามารถ output ออกมาได้ก็จะให้อยู่ที่ 236 แรงม้าค่ะ ให้แรงบิด 300 นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อค่ะ SAWC ตามเข้ามากันที่ภายในห้องโดยสารค่ะ สำหรับภาพรวมแล้วเนี่ยเกียวคิดว่านะการดีไซน์ของเขาเนี่ยดูดีแล้วก็สวยงามกว่าตัวที่เขาขายกันอยู่ที่เมืองนอกนะคะ ความประณีตของวัสดุอุปกรณ์ก็ เรียกว่าถูกอกถูกใจกันเลยทีเดียวค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ เน้นใช้โทนสีดำค่ะ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ดูอวบๆอ้วนๆไปนิดนึง ขณะที่การดีไซน์คอนโซลเกียร์ค่ะ สวยงามด้วยดีไซน์แบบ piano black นะคะ การดีไซน์หัวเกียร์นะคะ แล้วก็ภาพรวมตรงนี้เนี่ยสวยงามค่ะ ส่วนมาตรวัดนะคะ ก็อย่างที่เราเห็นกันค่ะ มาตรวัดนะคะ ด้านหน้าคนขับก็มีจอแสดงผลการทำงานเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ขณะที่ด้านซ้ายก็มีจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะคะ นอกจากนี้นะคะ Mitsubishi Outlander PHEV เนี่ยเขายังมีความพิถีพิถันแล้วก็ใส่ใจนะคะ อุปกรณ์เล็กๆ น้อยๆ อย่างจุดเลื่อน belt นะคะเขาก็ทำมาให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้าค่ะ นี้เสริมความคิดเห็นส่วนตัวไปสักนิดนึงนะคะสำหรับมาตรวัดด้านขวามือนะคะมาตรวัดความเร็วเนี่ยดูอนาล็อกไปนิดนึงนะคะ และนี่ค่ะที่เมื่อกี้เราบอกเป็นจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะคะ ก็จะบอกว่าลองจิ้มลองเขี่ยดูแล้วนะคะ ก็ตามมือ active ตามมือดีค่ะ ตัวระบบความบันเทิงภายในรถนะคะ ก็รองรับ Apple CarPlay ค่ะ สามารถเลือกดูนะคะจอแสดงผลการทำงาน PHEV ได้นะคะ ดูว่าเขาทำงานกันอย่างไร และมีการชาร์จเก็บไฟเข้าไปมากน้อยแค่ไหน นี่ค่ะ เลือกดูได้เลย กันง่ายๆนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยสามารถพาคุณเดินทางไปได้อีกไกลแค่ไหน สำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะคะในส่วนของตัว EV เนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลนะคะราวๆ 45 กิโลเมตร การทำความเร็วสูงสุดนะคะสามารถทำได้ที่ราวๆ 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสำหรับการชาร์จไฟนะคะในแบบ AC 3.7 กิโลวัตต์ 230 โวลต์นะคะ Mitsubishi Outlander PHEV คันนี้นะคะสามารถที่จะชาร์จกลับเข้าไปได้ใช้เวลาเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ในขณะที่อีกหัวหนึ่งด้านขวาเมื่อสักครู่นะคะเขาสามารถชาร์จแบบ CHAdeMO ได้ หรือนั่นก็คือการชาร์จแบบ Quick Charge นะคะสามารถชาร์จได้เร็วภายในเวลาเพียง 32 นาทีค่ะ โดยประจุไฟที่จะจ่ายเข้าไปในตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 80% เท่านั้นนะคะ แวะมาดูกันที่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกกันบ้างค่ะ นี่เลยซ้ายมือนะคะ ที่บริเวณคอนโซลกลางเนี่ย เขาจะมีที่จุดบุหรี่ให้นะคะ ก็นี่ค่ะที่จิ้มจิ้มอยู่ เป็นปุ่มเปิดปิดฝาท้ายแล้วก็นี่รูนี้เลยค่ะ ที่นิ้วล้วงๆเข้าไปนี่เป็นจุดวางกุญแจรถนะคะ แล้วก็ต่อด้วย Eco Mode ค่ะ ปุ่มจ่ายไฟนะคะ AC แบบ 1,500 วัตต์ แล้วก็นี่เลย แล้วก็น่าจะเป็น Blind Spot นะคะที่เป็นปุ่มที่ 3 แล้วก็ซ้ายมือสุดค่ะ เป็นช่องเสียบ USB นะคะ มาที่คอนโซลเกียร์ค่ะ แบบ Piano Black นะคะ แล้วก็ตัดด้วยนี่เลย คิ้วขอบโครเมียม โอ้ยสวยงาม ปุ่มที่จิ้มจิ้มเมื่อกี้ก็เป็น Safe Charge นะคะ แล้วก็มีนี่เลย บรรดาตำแหน่งเกียร์ทั้งหลายนะคะ R N D แล้วก็ B และด้านขวามือเนี่ยจะเป็นปุ่ม EV ค่ะ โดยด้านหน้าคาดว่านะคะ ปุ่ม P ด้านหน้าเนี่ยน่าจะเป็นกด park จอดนะคะ parking ในขณะที่ด้านล่างนะคะ จะมีปุ่ม เบรกไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ หัวเกียร์ก็ดีไซน์มาสวยงามนะคะ แล้วก็มีนี่เลยคำว่า Outlander PHEV ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นปุ่มกดเลือกค่ะ ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ก็ปุ่มเลือกโหมดสปอร์ตนะคะ ตามมากันที่ห้องโดยสารตอนหลังค่ะ ดูการออกแบบสวยงามดีนะคะ ที่สำคัญขึ้นไปนั่งมาแล้วกว้างขวางมาก คนขาสั้นอย่างเกียวนี่นั่งสบายเลย นี่ค่ะ เป็นแอร์ตอนหลังนะคะ เป็นแอร์ปรับชนเข่า แล้วก็ในส่วนของด้านล่างลงมาก็จะมี แล้วก็นี่นะคะ ช่อง USB ค่ะ แล้วก็ช่องจ่ายไฟแบบ AC นะคะ 1,500 วัตต์ ขอบอกค่ะว่าเอาเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมาเสียบในนี้นะ แล้วก็คุณก็ดูดฝุ่นไปนะ สบายๆเลยนะ ตามมาที่ด้านหลังค่ะ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายรถนะคะ คุณดูตัวรถสีใหญ่ โอ้โห โถงกว้างขวางจริงๆนะคะ และที่ห้องเก็บสัมภาระท้ายรถนะคะ จุดที่แบบเป็นไฮไลท์ของเขาเลยนั่นก็คือนี่ค่ะ เป็นช่องจ่ายไฟฉุกเฉินนะคะ แบบ AC ให้กำลังไฟมากถึง 1,500 วัตต์นะคะ และนอกจากที่สื่อมวลชนจะได้ preview ตัวรถกันแบบบางๆ จางๆแล้วนะคะ ทางบริษัท มิตซูบิชิ มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ ก็เปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนนะคะ ได้เข้าไปเยี่ยมชมค่ะ พื้นที่การเรียนรู้รูปแบบใหม่ ในชื่อ Dendo Drive House หรือระบบนิเวศทางเทคโนโลยีพลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคต ซึ่งหัวใจหลักของเขานะคะ ก็คือการนำเอาพลังงานหมุนเวียนนำมาใช้ เพราะว่า Mitsubishi Outlander PHEV ตัว Plug-in Hybrid ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่รถยนต์เสียบปลั๊กเท่านั้นค่ะ แต่ Mitsubishi Outlander PHEV ตัวนี้คือแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าที่สามารถนำกลับไปใช้ได้ที่บ้านหรือนอกสถานที่ด้วยก็ได้ โดยคุณเนี่ยสามารถนำเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้กำลังไฟนะคะตั้งแต่ 1 จนถึง 1,500 วัตต์ นำไปเสียบที่ปลั๊กจ่ายไฟได้ทันทีเลยนะคะ และนี่แหละค่ะเขาเรียกพลังงานหมุนเวียนแบบยั่งยืนหรือ Circular Economy ค่ะ นอกจากที่สื่อมวลชนนะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Dendo Drive House แล้วเนี่ยทั้งสื่อมวลชนค่ะก็ยังได้เยี่ยมชมสถาบันการศึกษาและฝึกอบรม Mitsubishi Motors ประเทศไทย ในด้านการฝึกอบรมนะคะการดูแลบำรุงรักษารถยนต์ PHEV โดยสถาบันนี้นะคะตั้งอยู่บนพื้นที่กว้างขวางมากๆ 11 ไร่ค่ะ เป็นอาคาร 2 ชั้นนะคะ โดยภารกิจหลักๆของเขาเลยคือการอบรมพนักงานที่อยู่ใน dealer ทุกๆตำแหน่งนะคะ แล้วก็ทุกๆสาขาตั้งแต่หน้าบ้านนะคะไปจนถึงหลังบ้านค่ะ เริ่มตั้งแต่เลยพนักงานขาย พนักงานต้อนรับ พนักงานประชาสัมพันธ์ พนักงานอะไหล่ พนักงานช่าง โดยครั้งนี้ค่ะทาง Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัดนะคะได้ชวนสื่อมวลชนเข้าไปชมถึง 3 สถานีหลักๆ โดยเริ่มต้นจากสถานีแรกค่ะ เยี่ยมชมการทำงานและการฝึกอบรมของพนักงานฝ่ายบริการค่ะ จากนั้นเราก็ตามไปชมงานนะคะของฝ่าย Body and Paint นะคะ แล้วก็ปิดท้ายกันค่ะที่ส่วนของ Technical Training นะคะ ณ จุดนี้ต้องบอกว่าทาง Mitsubishi เนี่ยต้องการที่จะให้สื่อมวลชนได้ดูนะคะ ได้รับชมแล้วก็ได้เยี่ยมชม พร้อมต้องการสื่อออกไปค่ะว่าทาง Mitsubishi เนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็มีความพร้อมมากถึงมากที่สุดนะคะ เพราะในอีก1เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะได้พบกับ Mitsubishi Outlander PHEV และแน่นอนนะคะว่านี่คือการ preview แบบบางๆจางๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ Mitsubishi Outlander PHEV ตัว Plug-in Hybrid ตัวนี้เนี่ยอดใจรอกันอีกนิดนึงค่ะ 1 เดือนเท่านั้นนะคะ ในวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นี้นะคะที่งาน Motor Expo นะคะเราจะไปเจอตัวเป็นๆนะคะของ Mitsubishi Outlander PHEV ตัวนี้กันค่ะ ระหว่างที่นั่งรอการเปิดตัวกันอยู่นะคะ ก็เดาราคากันไปค่ะ แต่สำหรับเกียวแล้วนะคะ ถ้าเปิดราคามาที่ระดับ 1,400,000 บาทนี่มีโอกาสนั่งกุมขมับนะคะสำหรับเทปนี้นะคะเกียวต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ และในเทปต่อไปเราจะพาไปชมรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้น ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะสำหรับเทปนี้เจ๊เกียวขออำลาไปก่อนสวัสดีจ้า